โอ้ยอย่างนี้ก็ถือว่าชัดเจนอ่ะจี้พอเลยเนี่ย
ชัดเจนเนาะ
จี้พอชัดเจนเลยเนี่ย
ภูมิใจไทย มีความหมายอ่ะ
ภูมิใจตาย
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 นี่คณะชุดชมสนะครับกำลังจะออกเดินทางไป หมู่บ้านอาคานะครับตำบลโป่งแพร่อำเภอแม่ลาวเพื่อไปเยี่ยมเยียนประชาชนนะครับ ขณะนี้ชุดชมสนะครับกำลัง ขึ้นไปยังหมู่บ้านอาคานะครับบนดอย
มาแล้วมาแล้ว ประชาชนนะ
ครับนี่คือถนนทางขึ้น บ้านห้วยส้านอาคานะครับ หน้านี้หน้าฝนนะครับเดือนสิงหาคม วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2554 ครับ
ไอ้กับบ้านนี่ผมตัดนี่อ่างผมตัด
โอ้
ไปเขา
นี่คือก็อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยซ่าน พระปรานะครับ
ใช่ลูกผมมันวิ่งถึงมาน่ะทำส่งนักเรียนน่ะ
นี่กับขอเขานี่ก็หินซ้ายหัวเขาแปลง
นี่ก็คือ
เนี่ย
ได้อยู่
เด้อทำมาได้
เนี่ย เครื่องไปมันได้อ่ะเนี่ย
โอ้
ต้องเอารถยนต์คน
น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับเนี่ย สปริงเวย์
ครับ
สปริงเวย์ ครับทางก็เริ่มจะโหดแล้วครับทาง ของโฟวินอย่างเดียวครับงานเนี้ย
อ๋อทางหลัดยางมันถึงแค่นี้ไอ้เจ้าหนอ
โฟวินอย่างเดียวแล้วครับเนี่ย จะไม่ใช่โฟวินขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ย ยอดสุดยอด ถ้า
ต้องโควิดหัวดอกขึ้นมาด่าหน่อยนะ
อ๋อ นี่มุดทิศอ่ะครับเจนี่ล่ะ
ขึ้นบนนี่ครับ
โอ้ครับ
ผมก็หัวกับปัด
อ๋อ
แก้ว
น้ำ
แก้ว
ท่วมนะครับน้ำท่วมเลยนี่นะครับ
โจนึกเอาไอ้บัตรเดียว
บัตรเดียวเอารุ่นเนี่ย
โจนึกเอา
จะได้น้าก็จะท้อง
ธรรมดาอยู่ลูกนะ ขึ้นวันติดก็ได้มันเสาก็ได้
อ๋อ
แก้วเนี่ยน้ำแก้วเนี่ย
นี่น้ำนะครับน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเลยตรงนี้นะครับ
เจ้าอันถามขายมาโจโจนึกเมาไอ้บาทเดียว
โอ้ บาดเจ็บเบารุ่นเนี่ย
โจนึกเมา
มันจะได้นาก็จะท้อ
ขึ้นวันติดก็ได้มันเสาก็ได้ ไปติดกันเนี่ย
เดี๋ยวรู้ว่าเจ็บมาถึงเดี๋ยวนี่ตัดใจแล้วตัดใจเก็บเขาเลยล่ะเอาน้ำรถเลยเนาะ
โอ้
เนี่ยเหรอ เนี่ยล้มเจ็บเลยนะเนี่ยเก็บกินเขาได้รู้เนี่ย
แม่เพิ่งมาจอดนี่ล่ะ
เพิ่งบอก บอกเล็ก
เพิ่งบอกเล็กนะ
บอกเล็กว่าไปเก็บเขาเดียวนะ
ตอนนี้เราถึงบ้านนี่นะครับบ้านห้วยส้านอาข่าหมู่ที่
เดี๋ยวก่อนโจ
ครับเส้นทางก็
เดี๋ยวลงบ้านนะ
ครับ
เอาเหล็กลงเลย
ลาด
จานเนี่ย
เอาเหล็กลงเลย
ฮะ
เอาเหล็กลงเลย
เราจะไปโบสถ์กันนะครับเนี่ย
เข้าปากอี
เดี๋ยวใช่ไหมเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลย ยิ้มหน่อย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  เก๊กท่ารอกันทุกคนแล้วเนี่ย เยี่ยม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 
คนนี้คือภรรยาผม แม่มอน
เนี่ยทางขึ้นในสายไฟเนี่ยปุ่นคดปุ่นอ่ะที่เสาไฟปุ่นอ่ะ
เออ
นี่ลายนั่นน่ะ
นั่นแม่มอนนี่เนาะ
เขาอยู่ทางบ้านเขาฟอไฟมองแมงนี่บ้านหมอนนี่
ใช่เขาขวายแน่เหรอถ่ายมั่ว
ที่เราเห็นนั่นคือโบสถ์นะครับโบสถ์คริสต์ประจำหมู่บ้านอาขาของเรา หนึ่ง นะครับ อันนี้คือ
เดี๋ยวมันจะมีอยู่
ชุมชน
เสร็จจะต้องการแล้ว เดี๋ยวไทยเจ้าบ้านเนี่ยเหมือนมีสลากกาสีแล้วแดง
ฮะ ลายอ่ะลายอ่ะ
ไอ้นี่มันลาย
ใจมันลาย ตัวลาย
ตัวลายเสื้อก็ลาย พูดถูกต้องเนาะแต่ไม่ถูกใจเนาะ ถูกต้องไม่ถูกใจ
สลามชิมบัว
ฮะ เยอะบัว
ว่าเดอ
Teumirnae yawqghaq navluf-anr jir yawkawr oe jeq nga. Aqduimaf อบรม ngae-euq เจ้าหน้าที่ deuq jir lar nae, aqduimaf kaq-anr bae aqjeq nav jawr maeqlar nga jer. Mir-aer Miqyaer dawqkawq maeq gar urler ghae myav-ir-eu beu. Mir-aer aqjeq yawkawr lar ghoeqmawr jeq-ir nga-aer aqcir mawr byan lar-iq beu nymr taeq naeq nar, hawqjaq aryamq par gar nga nae, aryamq aqduimaf ma maqdawq mir-aer lawr. Hawqjaq nar maqjaq ni aqjeq yawkawr lar jeq nga. Arlawq, taq nar myaq nar khar nae khawf aqnymr par
ตอนเด็กๆ เมื่อก่อน มิชชันนารีเขา
มิชชันนารีเข้ามา
ฝรั่งเขาเข้ามาบ่อย คุกกี้ฝรั่งของ
รถนั่นแหละพี่ รถอัน ไอ้รถแวนน่ะ แต่ก่อนนี่ก็ขึ้นมาทางบนดอยน่ะ รถแวน
นี่ฝรั่งจะมาประจำเลย
มิชชันนารีเขาสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเปลี่ยนออกมาภาษาอาข่า
แล้วก็
อันนี้เป็นนกขบนะ นกสากลน่ะ แบบ
Yawkawr lar-awq de, yawkawr lar-awq de.
แบบเดียวกันที่
Yapir dawr lar-awr, yapir dawr nga laer noeqhar ya beu. Yapir dawr nar jeq myaq nga aqduimaf-aq.
เป็นถึงไว้ใกล้ล่วงหมดอะ มีหมดนะครับ ไปดูเรือนจำดอยฮาง ผู้ต้องขังอ่ะ 7,000 กว่าคนน่ะ เป็นยาเสพติดนะ 5,000 ปลาย คดีอื่นจะมีเลยนะ